สวัสดีค่ะ Plaipha จากเพจ Plaipha มาอีกแล้วนะคะ แม้ Facebook ทำให้เราได้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแทบไปทั่วทุกมุมโลกนะคะ และก็ บางคนอาจจะกำลังสงสัยว่าคนที่เขาไปอยู่ต่างประเทศเขามาทำมาหากินอะไร สงสัยไหมคะ ถึงคุณจะไม่สงสัยแต่ฉันก็อยากจะบอกค่ะ ก็อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องวันนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็เป็นการแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวและก็สิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นนะคะ ไม่ใช่ว่า อาจจะไม่ได้เป็นตามนี้ทั้งหมด แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ สำหรับคนที่เขาไปทำงานต่างประเทศนะคะ บางคนเขาไปผ่านกรมแรงงาน หรือบางคนก็สมัคร เอ่อเองนะคะ มาก่อนล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นการมาเก็บผลไม้ อย่างเช่นในประเทศสวีเดนนะคะ หรือการมาทำงานวิจัยงานวิศวกรต่างๆนะคะ หรือจะเป็นงานด้านร้านอาหารงานโรงแรม เป็นเชฟ เป็นแม่ครัวอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเขาจะมาทำงานอะไรนะคะ และสำหรับ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คนที่ย้ายมาต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะย้ายตามครอบครัวหรือว่าย้ายมาเรียนหรืออะไรแบบนี้นะคะ อย่างตัวดิฉันเองก็ย้ายตามครอบครัวมานะคะอันนี้ก็จะแบ่งออกเป็นแบบ สามประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือคนที่เขาพอมีทุนนะคะ มีฐานะพอมีทุนที่จะเปิดร้านอาหาร ร้านนวด ร้านเสริมสวยอะไรแบบนี้นะคะ หลักๆเลยที่เห็น มากที่สุดก็จะเป็นงานร้านอาหารนะคะ จะเป็นการเปิดร้านอาหารนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเจออยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ร้านนวดนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่บางคนนะคะเขาก็อาจจะมีครอบครัวนะคะ ก็อาจจะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้ก็มีค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่ ทำงานเป็นลูกจ้างนะคะ ดิฉันเองก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็เท่าที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานในร้านอาหาร โรงแรม โรงเรียน โรงพยาบาล อันนี้ก็ไม่ใช่มีแต่คนไทยนะคะที่ทำนะคะ คนชาติอื่นๆก็ทำกันเยอะเหมือนกันนะคะ อย่างประเทศสวีเดนเองเนี่ย งานใน ด้านสาธารณสุขเนี่ย คนต่างชาติถือครองเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนใครจะทำงานอะไรก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของแต่ละคนนะคะ นี่ก็ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงไปนะคะ อย่างที่ประเทศสวีเดนเองนะคะ รายได้ของแต่ละอาชีพจะไม่ต่างกันมาก ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยถือสาเรื่องของอาชีพเท่าไหร่นักนะคะ เราจะเห็นได้ทั่วไปที่คนที่ทำงานในตำแหน่งสูงนะคะ แต่งานคนที่ไม่มีตำแหน่งอะไร และเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจว่าใครจะทำอะไรด้วยนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ถามกันเลยในสังคมการทำงานประเทศสวีเดน คือคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้ถือเป็นการเสียมารยาทมากๆค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เวลาเขียนใบสมัครงานก็ห้ามระบุจำนวนเงินเดือนที่ต้องการนะคะ แรกๆดิฉันก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันค่ะ แต่พออยู่ๆไปก็ชินเหมือนเขาแหละค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ใฝ่ฝันอยากมาทำงานต่างประเทศแบบดิฉันก็ลองชั่งใจดูนะคะว่าเราต้องการแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่ในยุคนี้นะคะหลายๆคน ทำงานให้บริษัทต่างชาติโดยไม่ต้องย้ายประเทศกันแล้วค่ะ งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับคอมนะคะคอมพิวเตอร์หรือว่างานออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็อยากมาแชร์นะคะ เผื่อเป็นแนวทางให้คนที่อยากมาทำงานที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ